สวัสดีทุกคนนะคะมาวันนี้เรามาตั้งโปรแกรมด้านนี้กันเนาะรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะคะที่ มันจะต้องมีเรื่องราวทุกโศเข้ามาเราในในแต่ละวันนะคะเป็นเรื่องปกติมากมีเรื่องราวที่ทําให้เราไม่สบายใจเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติมากมีเรื่องที่ทําให้เรารู้สึกว่าเราผิดหวังเราเสียใจก็เป็นเรื่องปกติมากมันเป็นธรรมดาของโลกนะฮะวันนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรานะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นรวมถึงตัวเราเองเราก็ทุกได้แค่ทุกสุดได้ก็เท่าเขาเรียกอะไรถึงจุดที่ เราต้องจบชีวิตก,ก็ก็จบก็ไม่ได้คิดแล้วไม่ได้มีทั้งทุกข์ทั้งสุขนะมันจะหมดไปก็ต่อเมื่อเราตายจากโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยทุกข์มันมาเดี๋ยวมันก็ไปนะฮะสุขมันมาเดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันก็อยู่ที่ใจของเราว่าเราจะสร้างใจเราให้สุขหรือสร้างใจเราให้ทุกข์ดังนั้นเนี่ยวันนี้ขอบคุณความคิดตัวเองนะที่สามารถจะมีสติรู้เท่าทันให้เราได้หยุดเรื่องราวลบๆเนาะแล้วลุกขึ้นมาสร้างเรื่องราวบวกๆนะเรื่องราวที่มันทําให้เราเกิดทุกข์ เราก็วางมันลงนะถึงแม้เราเผลอไปคิดทุกข์นิดหนึ่งนะแล้วเราก็ต้องรีบมาสร้างสุขทับถมกันให้มันมากขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องปกติมากเมื่อเราตั้งเป้าหมายหรือคาดหวังกับใครไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าแล้วมันไม่เป็นดังหวังเนี่ยเราก็จะผิดหวังเราก็จะรู้สึกเสียใจดังนั้นไม่ต้องคาดหวังนะฮะเพราะชีวิตใครก็ชีวิตมันเลี้ยงได้แค่ตัวนะฮะทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุดแล้วจบเลยนะฮะเราไม่สามารถให้มาคาดหวังได้ว่าเออ นี่อะฉันให้พ่อแม่ตั้งเยอะไม่เห็นพ่อแม่รู้สึกซาบซึ้งใจในสิ่งที่ฉันให้เลยบางคนเป็นแบบนี้เพราะพี่น้องฉันไม่มีเนี่ยพ่อแม่จะเป็นห่วงจังกับฉันเนี่ยไม่เคยเป็นห่วงนั่นคือสิ่งที่เราคิดและให้ความหมายมันถามว่าการคิดให้ความหมายแบบนี้มันผิดหรือถูกไม่มีผิดไม่มีถูกฮะแต่ถามว่าเราสบายใจไหมเราที่จะคิดแบบนั้นไม่สบายใจก็หยุดคิดแม่งเลยนะก็ช่างแม่งช่างมันช่างมึงแล้วแต่เลยนะคะส่วนถ้าเป็นพ่อแม่ก็ช่างแล้วแต่พ่อแม่เลยอ่ะแล้วแต่พ่อแม่มีความสุขเราได้ยินแล้วเราก็ เฉยไว้นะนนก็รู้สึกเลยว่าเออไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้เราทําหน้าที่ได้ดีที่สุดเพื่อนฝูงมาทาให้เราไม่สบายใจครอบครัวทําให้เราผิดหวังอ้าวตัวแค่นั้นนะกลับมาเช็คตัวเองว่าเออเราทาหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดหรือยังทุกคนเขาบังคับแล้วก็ควบคุมตัวเขาเองกรรมคือการกระทําทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วเขาอยากได้แบบไหนเขาทําแบบนั้นแล้วก็ได้แบบนั้นดังนั้นวันนี้เรา ก่อนที่เราจะตายจากกันไปไม่ต้องรองมีสติตอนวันจะตายเนะี่ยถึงจะมีความสุขนะคะหรือใกล้ตายแล้วนึกถึงผลบุญทําบุญแม่งทุกวันทําบุญแม่งให้ทับถมตัวเองจนแม่งไปตรงไหนก็มีต่บ,บุญนะทำอะไรให้มันมีความสุขเหมือนครูเนี่ยคูรู้เลยว่าความสุขของครูมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่เออคูได้คุยกับผู้คนใดหนังสมาธิพรคนปฏิบัติธรรมใดเล่นกับแมวกับมานะ เวลาเราทุกข์ใจทุกยังไงล่ะคูนถ้าเกิดในครอบครัควคูบางทีเราทุกข์เพราะเราไปขาดหวังว่าลูกเราต้องเข้าใจเราเอะเราทํางานขนาดนี้เรามีผลลัพธ์ขนาดนี้ลูกเราต้องรู้สิว่าเราทํางานขนาดนี้ผิดหวังกับครอบครัวบ้างว่าเออพี่นี่ก็ทํามาเยอะทําไมน้องถึงไม่เห็นท่งน,นทาตามกันไม่ได้อะบางทีทุกข์กับพ่อแม่เออทำไมเห็นใจพี่น้องไม่เห็นใจเราบางเราก็สู้ชีวิตางนี่มันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งให้เราเกิดทุกข์เองลว้ลวนเลยวันนี้ถ้าเราคิดว่าเออ ตัวเราเราคอนโทรลได้แค่ตัวเราเนาะตัวเราของเราอัตหิอัตโนนาโทเนาะตนของคนอื่นตนของเขาก็ตนของเขาเนี่ยตัวของพ่อแม่กับของพ่อแม่ตัวของลูกกับของลูกตัวของพี่น้องกับของพี่น้องจบเราจะไปคอนโทรลอะไรเขาเลี้ยงได้แค่ตัวฮะทาหน้าที่ที่สุดได้ชาี่ใจตอบตัวเองได้ฮะอย่างครูนี่ก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนครูก็ให้ทุกอย่างหมดนะฮะบ้านรถทุกอย่างมีหมดนะยเขาจะคิดจะทุกข์จะสุขก็ตัวเขาพ่อแม่ครูครให้เดือนละหกหมื่น บ้านรถน้องชายมいいีทุกคนนะฮะรายได้กันเยอะแยะนะฮะทุกคนกูเลี้ยงดูหมดส่วนเขาจะทุกข์จะสุขก็ชีวิตเขาเขาคิดได้หรือไม่ได้ก็ชีวิตเขาเข้าใจทุกอย่างเข้าใจสัจธรรมอยู่ง่ายฮะวันนี้ถ้าเราแม่งฝืนนะฮะฝืนว่าแม่งกูเป็นคนดีกูบวขาดมึงต้องดีเหมือนที่กูโปรแกรมด้วยเป็นไปไม่ได้ฮะอันนี้กูบอกเลยว่าเราคอนโทรลเขาไม่ได้เราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วเขาจะเป็นยังไงก็สุดแท้แต่เขาถึงบอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเราทำตัวเราให้ดีที่สุดจบนะฮะไม่ต้องคาดหวังฮะ เราเป็นคนดีแต่ลูกเราที่เราเมายาทําไงฮะไม่ทําไงฮะแล้วแต่มึงนะฮะแล้วแต่มึงเลยนะฮะเราเป็นคนดีลูกเราเกิดเรียนไม่จบท้องก่อนแต่งทาไงฮะไม่ทําไงฮะทำใจฮะซื้อยาทําใจมาแดกนะฮะทำอะไรไม่ได้นะฮะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปคาดหวังกับใครตัวเราอยู่ที่เราอย่างครูเนี่ยตอนที่ครูจนตอนที่จนตอนที่เด็กๆน่ยนะคะอยากเรียนต่อมากแม่ไม่มีตังส่งให้เราเรียน เรายังต้องไปรับจ้างเด็ดพงเด็ดพริกเลยไปรับจ้างถอนพักถอนหญ้าเพื่อเราอยากจะเรียนต่อพอเราเติบโตมาเรารู้สึกว่าคุณค่าของการเรียนมัาสุดยอดมากเราก็เลยส่งลูกเรียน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 ค่ะลูกบอกว่าเรียนเยอะไปไหมแต่เขาเอาเวลาที่เหลือที่ถ้าเกิดเราไม่ส่งเขาเรียนเขาก็จะจับจมือถือเล่นต่เกมนพอสุดท้ายเขามาปรึกษาเรามีแต่เรื่องราวเรือเผื่อนคนนั้นว่าครูคนนี้ว่าทั้งทัที่ครูบวกขาดมีบ้านมีรถครูก็บอกลูกตลอดว่าเห็นไหมว่าแม่มีชีวิตดีขึ้นเพราะแม่บวกขาด เขาเห็น,นะฮะแต่เขาไม่ทาไงนี่ออกไหมเออเขาไม่ทําตามเราไงให้เราทาไงเราต้องเสียใจหรอคะ,ะที่ลูกเราไม่ทําตามเราไม่นะถ้าเราตัดใจให้เป็นเห็นสัตว์จะทาไม่ได้แม่งไม่มีทุกข์หรอคะทุกข์มันเกิดจริงฮนะหนีไม่ได้นะวันนี้อ่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อาเข้ามาหนีไม่ได้ฮนะทุกข์เข้ามาชนเราทาไมฮะวางแม่งลงนะชีวิตใครชีวิตมันกรรมใครกรรมมันลูกเราทําผิด พ่อแม่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้กรรมนะครบเพราะใครทําผิดคนนั้นต้องรับกรรมของตัวเองรู้แค่นี้ตัดใจฮะวันหนึ่งเราต้องจากไปจากลูกเราอยู่แล้วฮะเราไม่สามารถแบกผลกรรมของลูกเรามาไว้ที่เราได้ฮะมันไม่ถูกต้องนะฮะกรรมใครก็กรรมมันแล้วแต่มืองเรื่องของมืองครูก็พูดกับลูกว่าก็แล้วแต่มืองเลยเอาที่มึงเบิกบานเลยลูกเอาที่มืองเบิกบานมึงอยากจะคิดลบอะไรมึงคิดไปเลยมึงอยากจะเล่นเกมจนคอมึงเจ็บเอาที่มืองเบิกบานนี่เอาไหมดังนั้นวันนี้ค่ะสิ่งที่ครูสอนคือสิ่งที่ครูทำเพราะครูคิดแบบนี้ มันเบาขึ้นนักเรียนไม่งั้นทุกตายอ่าคนนี้ไม่เป็นดังหวันคนนี้ไม่เป็นตั้งใจทุกตายพอเราเจอเหตุการณ์ทุกมากๆทาไงคะครูก็มักจะเดินมาปีกวเิเวกมาไลฟ์สดบ้างมาทําคลิปวิดีโอบ้างมาโพสต์เรื่องราวดีๆบ้างนี่เขาเรียกว,ว่าหักดิบนะฮะหักดิบวางมันลงแล้วก็มาเติมความสุขให้มันเพิ่มปูนขึ้นมาเติมสติปัญญาให้มันขึ้นมาทุกการโพสต์ของครูในแต่ละวันมันก็เกิดจากประสบการณ์ตรงในวันนั้นทั้งนั้นแหละลูก นะแต่เราไม่ได้เลือกที่จะจมกับันเราเลือกที่จะมองหาทางออกบางทีพิมพ์เองไปก็ตื่นรู้ไปเออวะทําไมกูไม่วางมันวะเห็นไหมอย่าคิดว่ากูรู้จังแทงทะลุพีผลลัพธ์มีทุกอย่างขนาดนี้แล้วทุกมันวิ่งเข้ามาหากูไม่ได้นะมันวิ่งเข้ามาเราเห็นแล้วเราก็รู้ฮะมันเป็นสัจธรรมฮะเราจะมาบอกว่าเฮ้ยกูเป็นราชนิกจักรวาลน้าฝนจะตกบ้านกูไม่ได้มันไม่ได้นึกออกว่ามันคือธรรมชาติทุกมันวิ่งเข้ามาเรารู้แล้วเราเห็นแล้วตัวไหนมันทุกข์เราก็วางมันลงเราก็ดับมันไปแค่นั้นเอง อ um, เราก็ตัดทุกไปจะไปคาดหวังอะไรอะ่ะลูกเรามันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ให้มันทำไงนึกออกไหมเออครูก็ทําใจไว้หมดนะฮะเนี่ยต้องทําใจเสียบ้างเนี่ยอะไรเกิดขึ้นก็ต้องทําใจเสียบ้างไม่ใช่รับไม่ได้เฮ้ยถ้าเกิดลูกกูตายก่อนกูละรับไม่ได้กูตายตามพูดกูตายก่อนกูละรับไม่ได้กูตายตามไม่มันต้องวางแผนเออถ้าเกิดว่าลูกกูแม่งเกิดมันทําตัวเหลวแหลกขึ้นมาแล้วทําไงอ่ะก็ทําใจเสียบ้างให้ทําไงอ่ะก็ทําใจเสียบ้างถูกไหมให้ทําไงอ่ะทําอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรอ่ะผิดชอบชั่วดีเราตอบตัวเองได้ว่าเออถ้าวันนี้นะครูไม่ได้ทําหน้าที่แม่ได้เต็มที่นะฮะหมายถึงเลี้ยงดูปูเสือลูกก็ไม่ไดีส่งเสียก็ไม่ส่งทรมานทรกรรมบนวันฝาดแต่ลูกไม่ได้ทาอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะว่าไปยังะฮะนี่ทําทุกอย่างปูทางไว้ให้หมดนะฮะตอบให้ตัวเองเต็มร้อยทุกข้อฮะร้อยร้อยร้อยฮะในหน้าที่แม่ฮะร้อยร้อยร้อยฮะในหน้าที่ลูกฮะร้อยร้อยร้อยในหน้าที่พี่ฮะร้อยทุกข้อดังนั้นแม่งไม่เสียใจฮะ อะไรเกิดขึ้นจบแล้วครับผมผมทําเต็มที่แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ทาทุกอย่างเต็มที่ถ้าเขาทําผิดพลาดอะไรมาหรือทํารู้สึกไม่ดีคุณจะวางยากเพราะอะไรู้วะเพราะคุณรู้สึกว่าเอ้ยกูทํางานอยู่ต่างจังหวัดกูไม่มีเวลาไปดูแลลูกไม่ได้มีเวลาดูแลพ่อแม่เห็นไหมนะยเรากับรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทําผิดมามันเป็นเพราะเรานั่นมันเป็นซะอย่างนั้นนะเพราะเราทําไม่เต็มร้อย,อยงไงคุณถึงบอกว่าถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่เราได้เต็มที่นะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับใครมึงรับได้หมดมึงรับได้หมมดอ่่ะะะเเพรราาไู้ก็็ททํตีแลว เรียออกมาและเราก็ไม่แบกความสุขของใครมาเป็นความสุขของเราหรือเราก็ไม่แบกความทุกข์ของใครมาเป็นความทุกข์ของเราด้วยแบกบทาไมไม่แบกใครทั้งนันน่เรารับผิดชอบชีวิตตัวเราทําใจเสียบ้างอะไรเกิดขึ้นเข้าใจฮะเออครอบครัวต้องจากเราไปวันนี้ถ้าวันนี้คุณทําเต็มที่คุณไม่เสียใจหรอกน้ำตาสักหยด,ดแม่งก็ไม่มีวันนี้ครูบอกตลอดครัถ้าพ่อแม่พี่น้องครูตายไปครูก็ไม่เสียใจฮะเพราะครูทําทุกอย่างได้เต็มที่แล้วคนที่ต้องเสียใจคือพวกเขาอะถ้าเขาทําหน้าที่ตัวเองได้ไม่เต็มที่เขาจะเสียใจที่ <S <S ่มกอบุูไ มีชีวิตดีๆกูก็คิดไม่ได้เอานั่นต้องตัวเขาไม่ใช่ตัวเราลฮะนึกออกปะแต่ถ้าครูทําทุกอย่างแม่ไม่เต็มที่แล้วเกิดเขาต้องเป็นอะไรไประหว่างที่เรากาลังเหยาะแยะเหยาะแยะครูจ้องคงจะร้องไห้เสียใจหนักมากว่าทําไมมึงไม่รอพี่ทําไมแม่ไม่รอหนูทําไมพ่อไม่รอหนูทําไมลูกจากแม่ไปก่อนแม่ยังไม่ทันสําเร็จเลยเออนั่นกูต้องเสียใจวันนี้กูไม่เสียใจแล้วกูทําเต็มที่แล้วนึกออกไหมลูกดังนั้นหนูถามตัวเองว่าวันนี้เฮ้ยเราทําเต็มที่ยังทกเต็มที่ เออโอ้ยหนูเต็มที่มากเลยแม่มึงส่งให้พ่อแม่เดือนเท่าไหร่เนี่ยเต็มที่ของมึงมึงอยู่อย่างสุขสบายหนูก็ไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายมากนะแม่มึงมีปัญญาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมึงได้เท่าไหร่มึงก็ต้องมีปัญญาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึงได้มากเท่านั้นละเออเจอทางรัฐเจอคูสิตาแล้วเสกเงินไม่ได้ไปตั้งใจเรียนใหม่ฮะไปเรียนใหม่เขาใส้สายเสกยังไงทำแบงก์อย่างคูติตาเรียนมิเรเนมไม่แตกรับเงินร้านไม่ได้มึงไปทำใหม่ฮะ เป้าหมายที่ตั้งมันยากเกินไปมันไม่มีหรอฮะยากเกินไปเพราะคนอยี่งกูแม่งติดลบสิบล้านหรือกูติดตัวยี่สบาทมึงลวงกระเป๋าใบมึงเจอมากกว่ายี่สิบมึงเปลี่ยนชีวิตได้ฮะมันคือข้ออ้างทั้งหมดแล้วต่ชาจะเร็วมึงอ้างเองฮะบางคนรู้จักกูมาหลายปีแล้วมึงก็ไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จสักทีตัดสินใจสำเร็จปีเข้าพีออกแล้วแต่ฮะทำใจได้หมดฮะกูสิดาอะไรเกิดขึ้นทำใจได้หมดเราอยากให้คนที่มันอยู่กับเรามาตั้งนานสำเร็จดีกว่านี้มันไม่อยากสำเร็จอะให้ทำไงฮะทำใจเสียบ้างเห เออถ้าเขาคิดว่าเขาทาดีที่สุดแล้วแล้วแต่ฮะตัวเองใช้เดือนเท่าไหร่ก็ต้องมีให้พ่อแม่เท่านั้นแล้วูจาหาที่ไหนหาเพิ่มเนะะี่ยสร้างเพิ่มเนะะี่ยเจอกกจักวาลมันจะได้เท่าเงินเดือนได้ไงอ่ะเมื่อวานสอนไปแล้วไม่พูดซ้ําโอเคไหมดังนั้นวันนี้ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะฮะสร้างความสุขให้ตัวเราเองนะเครื่องผลิตความสุขที่ดีที่สุดไม่ใช่คนอื่นนะเราเนี่ยฮะถ้าวันนี้การตื่นเต้นกับการเรียนแม่ไม่มีแล้วการเข้ามา โอ้มีความสุขจ,จังเลยได้เข้ามานั่งสมาธิเอากูพอกูออกสมาธิพวกกูทุกกูเกียดมึงไปเรียนใหม่มึงมันไม่มีคำว่าทําใจเสียบ้างเออทาใจเสียบ้างอะไรเกิดขึ้นทําใจเสียบ้างกูขาหนูผิดมาเยอะมากหนูชั่วมาหลายทีมากหนูจะสําเร็จได้ไหมคะได้มึงจะน้อยใจมึงจะเสียใจมึงจะปี๊แตกประทันชีวิตอะไรเรื่องมึงมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้ามึงยังเหลือเวลาบนโลกใบนี้กูบอกมึงเริ่มได้ถ้ามึงยังเหลือเวลาแต่การันตีไม่ได้มึงเหลือเวลาเท่าไหร่ มึงอาจจะเหลือเวลาอีกเจ็ดวันสุดท้ายของชีวิตมึงก็ได้มึงจะปล่อยไปก็ได้มึงจะไปดอนกอดพ่อแม่มึงแล้วมึงก็ตายเฉยๆก็ได้โดยที่เงินทําศพมึงก็ไม่มีเงินทาศพพ่อแม่มึงก็ไม่มีก็แล้วแต่อย่าคิดว่าเวลอย่าคิดว่าทุกอย่างแม่งแน่นอนนะฮะความไม่แน่นอนแม่งเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาฮะวันนี้อยู่ที่เราแม่งจะมีสติเมื่อไหร่ไม่มีสติก็แล้วแต่ฮะอย่างน้อยก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนตายนะมีเงินทําศพให้ตัวเองนิดนึงเออมึงไม่มีเงินทาศพให้พ่อแม่ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยถ ตอนมีชีวิตเสืองไม่อยากนึกถึงทาบุญพอทําบุญเอาออกพอชวนนักสมาธมาที่ออกกูฟังอย่างเดียวบุญไม่ทําเออมึงจะเปลี่ยนชีวิตยังไงเครื่องผลิตเงินและความสุขเนะี่ยทุกทุกอย่างในชีวิตความมาั่งคั่งของมึงทุกรูปแบบมันคือมึงนี่แหละไม่ใช่ใครกูคือป้ายบอกทางจะเดินหรือไม่เดินแล้วแต่มึงบอกหมดแนละ้วทางไปไป่าเยืมาพานไปทางไหนมึงอยากไปนระลกเวมก็ไ,กไปแล้วแต่ทาใจให้ได้นะฮะกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น,นกับเรา วันนี้การันตีไม่ได้ว่าเราจะแตกแก่ตายไปพร้อมกันหรือว่ามีคนในคนหนึ่งต้องตายจากเราไปทําใจให้หมดนะครูสิตาเห็นภาพไหมก็ทางวันไปงานศพลูกศิษย์ฮะลูกศิษย์ตายทยอยตายกันให้ทําไงอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราสั่งไม่ได้เลยฮะคือสั่งความเป็นความตายให้กับคนนะฮะถ้ามึงมีเวลามึงเสกได้หมดนะบ้านรถเงินทองชีวิตดีๆีของมึงเสกได้หมดฮะแต่สิ่งที่มึงเสกไม่ได้อ่ะตอนมึงมีเงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยมึงก็คือเวลาในการอยู่ต่อของมึงนั่นแหละแล้วก็ครอบครัวคนที่รักของมึง ดังนั้นคิดเอาลูกว่าจะเอาไงกับชีวิตสุดแท้แต่ฮะคุณติตาก็ทําใจเสียบ้างเหมือนกันโอเคไหมดังนั้นพวกเราลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเรานะฮะการเข้าสนามแม่เหล็กเห็นไหมเราจะถูกขัดเกลานะฮะระหว่างวันที่เราตื่นออกไปเราจะเจอพลังเหลืองเล่าลบๆเข้ามามันเป็นสีดําในหัวใจเป็นสีดําในความคิดเวลาเราเจอกันเราก็ถูกล้างออกบิ๊กคินนิ่งเดย์บ้างบางวันมาสสยฟาดฟาดฟาดบางวันเอาเป็นขนมหวานบ้างบางวันเป็นต้มแซ่บต้มยำส้มตำว่าไปนะฮะ แต่ละวันที่ครูติตาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะก็มาจากประสบการณ์ตรงทนะั้งนั้นในแต่ละวันนะฮะที่เราเจอมาเ,ออเราดับทุกตรงนี้ด้วยวิธีใดก็เอามาบอกหมดนะคะไม่ได้วงกันเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะมีสติรู้เท่าทันนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นในแต่ละวันโอบลูกไว้อุ้มลูกไว้ตลอดไม่ไปล่อยให้ลูกตั้งไข่เประสบความสำเร็จยากนะลูกตายไปก็คือเป็นลูกคนหนึ่งที่ไม่มีแขนไม่มีขานะ,ะไม่ทําหาอะไรเลยนะฮะวันๆให้เล่นแต่เกมเลี้ยงลูกได้ ด้วยมือถือนะไม่มีความเจริญกับเกิดขึ้นกับเด็กแน่นอนวันหนึ่งตายไปเด็กคนนี้ง่อยฮะพ่อแม่ตายไปลูกง่อยฮะคุณตาปล่อยแม่งทางานนะฮะทุกอย่างเขาต้องเรียนรู้ด้วยประสรบการณ์ของเขานะฮะเป็นพ่อแม่ไม่รังแกฉันเป็นลูกก็ไม่รังแกพ่อแม่นะฮะพ่อแม่ขอทุกอย่างต้องได้หมดเลยหมดทุกอย่างที่พ่อแม่ให้เราให้ใหแล้วก็ให้อีกให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกไม่ใช่ก็ต้องมีลิมิตในการให้เหมือนกันถ้าเราคิดว่าเฮ้ยอ่ะตังเป้าให้พ่อแม่เดือนละสามหมื่นคนละสามหมื่นเอาพ่อแม่สุบายแล้วเดือนละสาม เกิดไปเล่นหวยหมดเราจะต้องเอามาให้ไหม่ะไม่ให้ฮะไม่ให้ฮะแล้วแต่เลยฮะหมดเองเอาหายเองฮะล้างนี่ให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่ไปทํานี่ใหม่นี่เกิดจากอะไรนี่เกิดจากหวยคุณจะไม่ล้างให้ฮะรับผิดชอบชีวิตตัวเองครับไม่ได้ถือว่าเป็นลูกในละคุณนะฮะถ้าคุณทําหน้าที่คุณได้เต็มที่แล้วทําบุญต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะฮะถ้าหาถ้าเราทําเต็มที่แล้วเราให้เออเขาอยู่ดีมีสุขแล้วถ้าเขาไปหมดเดอื่นไปเล่นหวยเล่นไพ่หมดไปต้องมารับผิดชอบชุดใหม่ไหมฮะไม่ฮะไม่ฮะ คุณตาไม่ฮะเออไม่ใช่คนใจดํเนียฮะแต่ว่าเป็นคนที่มีสัจจะในการทําทุกอย่างในการทํานั้นแม้แต่พ่อแม่คูให้เดือนละหกหมื่นคูถือว่าเดือนละหกหมื่นนี่ก็เงินเดือนเท่ากับหมอแล้วนะฮะสมมติถ้าพ่อแม่ครูเอาเงินไปอะเอาไปใช้อย่างอื่นหมดนะะโดยไม่ไม่เอามาดูแลตัวเองก็แล้วแต่เขาฮะชีวิตเขาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเองกูก็จะไม่พูดอะไระฮะเขาเล่นหวยมีความสุขก็เ,ขเล่นหวยจนหมดก็เรื่องของเขาฮะเงินเขาฮะ แต่ถ้าเขาเป็นนี่ครั้งเราจะต้องรับผิดชอบไม่ไม่ฮะเขาต้องรับผิดชอบเองฮะถ้าเราล้างทุกอย่างไปจบแล้วนี่มันต้องเป็นแบบนี้นะคะเพราะแม่พี่น้องมาขอเงินครูครูให้ตามสมควรนะไม่ได้ให้ทุกอย่างที่ขอถึงแม้เรารวยแล้วเงินของเราเราหาได้เรามีสิทธิ์เอาไปทำอะไรก็ได้ฮะครูจะเอาไปทําบุญครูจะไปสร้างวัดเรื่องของครูแล้วครูหาได้ดังนั้นวันนี้เราให้อะไรได้เราให้ฮะอะไรที่มันเกินเกินลิมิตเกินไปครูก็ไม่ให้ดังนั้นเราเป็นลูกก็ไม่รังแกพ่อแม่เหมือนกันนะคะอืม ครูมีสัจจะในการทําในการลงมือถามว่าลูกลิมิตเท่านี้น้องลิมิตเท่านี้แม่ลิมิตเท่านี้พ่อลิมิตเท่านี้บอกเลยว่าลิมิตที่ให้ก็เท่ากับโอ้โหระดับด็อกเตอร์ทุกคนนะฮะการดูแลดังนั้นตั้งเป้านะในการดูแลครอบครัวเมื่อเราถึงเป้าหมายแล้วเราไม่ยังเป็นที่จะต้องรู้สึกผิดหวังเสียใจฮะถ้าคนที่เราให้ไปเขาไม่รู้จักพอนะฮะก็ต้องทำใจเสียบ้าง โอเคไหมวันนี้สอนสัจธรรมในครอบครัวนะฮะสอนสัจธรรมในการเจอผู้คนนะฮะล้างทุกอย่างออกไปจากใจเราถ้าตอบตัวเองได้ว่าเราทําหน้าที่เต็มที่แล้วจงอย่าเจ็บปวดนะกับสิ่งที่มันไม่เป็นดั่งความคิดของเราว่าเออทําไมวะเราทาขนาดนี้เขาคิดไม่ได้ไม่ต้องคิดนะฮะวางไปเลยฮะตัวใครตัวมันนะทําใจเสียบ้างโอเคไหมอ่ะวันนี้ได้คํานี้ไปทําใจเสียบ้างกับทําหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะฮะ แต่ถ้ายังทำไม่เต็มที่นะฮะก็เร่งมือนะเจอคโคสิตาแล้วก็เปลี่ยนชีวิตกันลุกมานั่งสมาธิกัน โมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะคะที่ร่วมนั่งสมาธิด้วยกันเนาะขอให้ผลบุญนี้จงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะวันนี้ถ้าเราทําใจนะที่ จะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็ทาใจกับเรื่องราวไม่ดีต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็หมดไปนะความสุขก็เหมือนกันนะมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็หมดไปนะคะแต่เราจะดํารงตัวอย่างไรนะคะให้รักษาสิ่งดีๆหรือว่าเราสร้างความสุขมันขึ้นมาใหม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยขอให้เรามีสติรู้เท่าทันตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะทุกความสาเร็จมันเกิดขึ้นกับเรารู้ขึ้นมารับผิดชอบชีวิตต,ตัวเอง นั่งสมาธิรวมกันเป็นพลังมหาศย,ย์มากตั้งโอ้โหหลายร้อยคนนะคะเป็นเกือบเป็นพันคนเนี่ยเรามานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนึกถึงนะว่าผลบุญมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนดังนั้นบุญนี้เป็นเหมือนพรมวิเศษที่จะพาเราไปในที่ที่เราปรารถนานะคะได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราปรารถนาเพียงแต่ใจของเรานั้นเวลานั่งต้องรู้สึกปล่อยวางเบาสบายนะไม่ได้ไปยึดมันถือมันไม่ได้นั่งเพื่อจะเอา ความสำเร็จนะไม่ได้นั่งพออยากแต่นั่งพอต้องการปล่อยวางนะเรื่องราวต่างๆความวุ่นวายต่างๆนะคะเท่านั้นสิดีก็จะเกิดขึ้นเจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วอนุโมทนาบุญกับทุกคนคะ่ะสวัสดีค่ะ